กูอาจจะหกจะล้มมาตั้งกี่ครั้งไม่รู้ดิแต่ในตอนกูฆ่าไม่สนว่าใครจะว่าสันดานเพราะกูดิบกูทำให้เลือดมึงสาดกระจายไม่ต่างกับไวน์ที่กูจิบแต่ต่อยพวกมึงมาเป็นร้อยพวกกูไม่ถอยไม่กูสิบอย่างมึงก็คงทำได้แค่เก่งแต่ปากและด่ากับผู้หญิงในขณะที่โลกมันไปถึงไหนสมองมึงควายมันยุคหินคำพูดเหมือนพวกมึงเก่งกันจริงด้วยปณิธานนั้นแรงกล้าแต่ว่าทำไมพวกกูไม่เคยเห็นชื่อพวกมึงมาแซงหน้าโอเวอร์พวกมึงทำได้แค่โชว์เซอร์ในขณะที่พวกมึงรู้กันดีว่ากูมาเหมือนกับโรเจอร์พวกกูมาเป็นกองทัพไม่มีวันที่จะโลนเนอร์พวกมึงวอนชาพวกกูพร้อมมาท้าแล้วก็พร้อมจะชนะพวกมึงลองปะก่อนที่ปากมันจะปั๊บมึงก็พร้อมจะมาทับกูนี่แหละพันพิบัติที่มันอยากจะระงับพวกกูโอเวอร์หมัดกู overhead ทำพวกมึงหลับเหมือน overdose หน้ากากมึง poker face ทำได้แค่ปั่นเหมือน roller coaster พวกกูเริ่มต้นยังไงวันนี้ทุกอย่างยังคงไม่ลดแต่พวกมึงจะลองให้พวกมึงประคองเพราะว่าเดี๋ยวหมัดกูจะชกให้สดมึงแค่เด็กกากอย่ามาแกะกาได้แต่เออาพวกกูเด็ดขาดเดี๋ยวกูเตะกวาดสอนให้มึงจำแล้วก็เข็ดหลาบเอาแต่หาว่าจะเก็บปากไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะบาดเจ็บกากแดนพวกกูกวาดเก็บกันแดนพวกกูอยากเก่งแต่ไม่อยากเบ่งเลย
เก่งต่อหน้าพวกกูดิเว้นแต่ว่ามึงกลัวเลยเน้นแต่พามชัวร์เลยเห็นแต่อ้างทุกตัวเลยโดนกูเก็บไม่เว้นแต่ซากทำได้แค่ลับหลังปอดแหกเหยาะแยะต่อแต่ว่า O to the V E R คนที่ยินจนชินนะว่าจะต้องมีเคราะห์แต่คงไม่ใช่หมาลบกลับมาตัดได้ที่พวกมึงมันไม่แต่ต้องเห่าอย่าได้คิดจะลองเขาไม่แต่ต้องจับคนไปแจ็คสันขาดแต่จะแพ้รอบเก่าและสุดท้ายต้องโดนถลัดมันยังคงปกปักพวกมึงคงพัฒนาซึ่งเป็นในสมบัติตอนที่พวกกูประกาศบันทึกลงในประวัติกูเหมือนกันสัตว์ประหลาดสุดสีดาไว้สัตว์ มึงกลัวกระทั่งผู้หญิงในแก๊งพวกกู
ครับระวังโดน จอดไอ้นี่นะครับ
กูรวมกันล่าจนตี
ฝังลูกนะครับ
แพ้ไอ้สัตว์โดนลวงมาฆ่าทุกทีมในแคว้นพวกกูและแชมป์ไม่หาชื่อเสียงที่สะสมผ่านร้อนผ่านหนาวและ
จอดที่อะไรใกล้ขนาดนี้ไอ้สัตว์
มาไกลเกินกว่าที่จะรู้อยู่กันมา4 ปีแล้วจะพิสูจน์เหี้ยอะไรไม่รู้
ขึ้นรถแล้วอะไรอ่ะ รู้กฎกันบ้างวะเนี่ย
หมัดกู overhead ทำพวกมึงหลับเหมือน overdose หน้ากากมึง poker face ทำได้แค่ปั่นเหมือน roller coaster พวกกูเริ่มต้นยังไงวันนี้ทุกอย่างยังคงไม่ลดแต่พวกมึงจะลองให้พวกมึงประคองเพราะว่าเดี๋ยวหมัดกูจะชกให้สดมึงแค่เด็กกากอย่ามาเกะกะได้แต่เออาพวกกูเด็ดขาดเดี๋ยวกูเตะกวาดสอนให้มึงจำแล้วก็เข็ดหลาบเอาแต่หาว่าจะเก็บปากไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะบาดเจ็บกากแดนพวกกูกวาดเก็บกันแดนพวกกูอยากเก่งแต่ไม่อยากเบ่งเลยเหี้ยไม่เป็นกูเลยไม่ถอยแม้แต่เซนเดียวมึงฝอยกันกระเซ็นเลยน้ำลายนี่มึงเย็นเชียวพวกกูเต็มถนนจนมันวิ่งได้แค่เลนเดียวกูหา
นี่มึงเล่นรู้กฎกันบ้างวะเนี่ย
กูมึงประสาทที่ประมาทผิดที่สูตรที่มึงใส่ก็แค่กระดาษติดขี้เป็นแค่วันนบีคิดจะปราบสิทธิ์พี่ว่าถ้ามึงขอชีวิตพวกกูก็ถือว่าอยากติดเล่นโอเวอร์อย่ามาทะลึ่งตึงตังมึงได้แค่อวดเก่งแล้วบอก
มีข้างหลังอยู่
ดังดื้อดึงกันนะพวกกูยังลืมชื่อรู้อย่างเดียวมึงซื่อบื้อกูอยากกระทืบมึงจังมึงไม่มีค่าหัวกูพร้อมจะช้อนหน้าแกกูไม่ได้วอนค่าแรงจะเล่นกับโอเวอร์ไม่ขอให้น้องกล้าแทงถ้าพี่กูสั่งลุยแน่นอนกูพร้อมล่าแทน
เล่นไม่อ่านกฎกันเลย
แต่กูล้อมซ่อนแล้วไม่ได้ชุดลายพรางแต่ว่ารู้ใจกันกูบูลายวันจะใส่ประทุนในควัน
โอ้กูเบื่อเลยไอ้พวกเล่นไม่อ่านกฎอ่ะ
ตัวเองยังเอาชีวิตไม่รอดมึงจะไปทุบไล่ทันให้ทุกคนเป็นพยานว่าโอวันนั้นจะเป็นตำนานในคืนนี้รัตติการยังมีชื่อกูที่ดังกับวันจะพูดที่กี่ จากนั้นตอนลำคาญยังอ่อนยังหายกูจะบอกอะไรอย่างระดับมันยังห่างกันจอกไอ้สัส
เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเพื่อนที่บอกให้เชื่อในแบงค์แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อพวกกูออกเดินทางเหมือนโจรสลัดโกดิโลเจอร์และที่เดินนำทัพแก๊งกูคืออ้วนโอเวอร์
กูพร้อมจะชนและกูก็พร้อมปะทะแพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะแค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยากลองชะมัดเลยไอ้เหี้ย
เจ้าอ่ะ
ก็มาดิสัตว์ ปังกูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
พวกกูเดินทางมา2 ปีมึงไม่ต้องถามและไม่ต้องหาชื่อกูไปดูในวอลซิตี้แก๊งกูไม่เก่งแต่ภาคสนามดูดอลลาร์และภาคสยายพวกกูจะฆ่าไม่ว่าที่ไหนขอบคุณพี่ดำที่เคยกำชับจะล้มแค่ไหนแกไม่เคยบอกให้พวกมึงถอยผ่านหนาวและบาดขมกูเคยตกต่ำไปเหยียบดินตอนนี้กูบินมันอย่างหงพวกกูแม่งรวยจนเงินไม่ขาดกระสุนพวกกูมาพร้อมกับดาบและศาสตร์ของกูมันคือครอบครัวขึ้นชื่อโอเวอร์ทุกอุปสรรคพวกกูจะฝ่ากูเงียบและอยู่เงียบๆไม่ชอบและเสือกวนเข้ามาหาตีนเรื่องฟ้ามึงไม่ต้องห่วงยัดแม่พวกกูแม่งเหนือและเหลือกินไม่สนใจใครจะบินเหนือแต่กูนี่แหละอยู่เหนือคิงดาบี้ลูกปากฉลามยังไม่เคยพลาดจมลงไม่เหลือเทียมยัดแม่
โหลครับเกิดเวลาไม่ใช่เหรอครับมันเล่นไม่ได้นะ แล้วเมื่อกี้ขึ้นรถแล้วก็เล่นไม่ได้นะครับโหล
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
อ่านกฎด้วยนะเล่นอ่ะ
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่อยากมีปัญหาเหรออยู่กันเฉยๆไม่เป็นสงสัยพวกมึงแม่งอยากไปหาหมอกูน็อกพวกมึงง่ายๆกูไม่จำเป็นจะต้องไปหาของโอเวอร์พวกกูกำชัยและฉลองติดเรื่องมาแล้วต้องสนองไอ้พวกขี้กากมึงอย่ามาหาสอนยิงเข้ากลางกระบาลที่อยากสันติต้องคานมากราบกูทุบแม่งไม่รอประธานมาเปิดลูกพี่ของมึงไปตามมาเหอะพวกมึงแม่งน่ารำคาญไม่ถูกโฉลกไม่ตรงฉลากเพราะที่กูเห็นมึงพามกันมาไม่เห็นมีเชี่ยอะไรตรงประกาศจะงัดเกาให้คมเนี่ยกูก็แทงด้วยปากฉลามเหยียบหน้าพวกมึงแล้วเหยียบให้จมซาตานในเลือดกูมันอยากอาหารพวกมึงเป็นควยเลยกูอยากจะถามสักข้อนึงหรือว่าพวกมึงอยากจะสาจะสั่งที่แก๊งโอเวอร์เคยล่อมึงไม่ต้องหวาดกลัวนี่เป็นคนกันเองเหยียดแม่เดี๋ยวก็ชนกระเด็นมึงจะไปดื้อที่ไหนได้ขนาดแค่เดินพวกมึงยังเซไม่ต้องไหลเดี๋ยวเข้ามาตรงประเด็นเดี๋ยวเลือดกระสาดกระเซ็นพวกกูได้หมด24
เอากูให้ลงดิไอ้สัตว์ มึงมาดิ
ชั่วโมงถ้าเกิดพวกมึงนั้นอยากจะเช็คไอหัวกะโหลกเป็นสัญลักษณ์พวกกูไม่มีหรอกงานขาวใส่สูทสีดำทมิมคงไม่ต้องถามเรื่องความเก่าพวกกูเดินมาด้วยตัวเองไม่ตามใครไม่ตามเขาทุกพื้นที่ของวอซิตี้ไม่นานพวกกูคงตามเหมาพวกกูไม่มีความเหงาเพราะพวกกูมีแต่ครอบครัวกูคิดว่ามึงไม่ควรมอบสายตาที่ชอบยวนเดี๋ยวได้แดกตีนแบบสมใจถ้าหากว่ามึงมันชอบกวน
ลำเหรอ
OVER ล้อมไว้หมดแล้วมึงลองมองรอบๆตัวดิ
ก็มาดิสัตว์กูจะสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูจะสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ทำอะไรทำอะไร
สูตรดำที่พวกกูพากันสวมใส่กูผ่านร้อนผ่านหนาวกันมา 2 ปีพวกกูไม่ยอมใครและแม้สถานการณ์ข้างหน้าเป็นรองแต่แน่นอนพวกกูไม่ยอมตายในวอลซิตี้กับใครก็ได้สัตว์กูไม่อยากพูดมากเดินมาแล้วหลบตาอย่าเสือกนินทาไปพูดภาพในเหี้ย
ทำอะไร เออทำอะไร
โอเวอร์กูเนี่ยของจริงแพ็คแต่ของดีแม้มา2 ปีกูแน่ให้มึงเข้ามาให้มึงเข้ามาเข้ามาทีเดียวเลย2 ตีโดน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 กูแดกเป็นสมองลิงและพวกมึงก้มก้มก้มคันเข้ามาอยู่ที่2 ตีกูทำสงครามอยู่วอซิตี้ให้มึงเลือกมาจะปืนหรือมีดหน้ามึงตอนมาจะซึมหรือซีดเด็กไหนแก๊งถามจะตึงหรือพี่และมึงก็รู้ว่ากูโอเวอร์มึงจะมาหมู่หรือจะโซโล่และหัวกะโหลกมันคือโลโก้ไอสัตว์ไม่ต้องโชว์โง่ไอ้เหี้ยดำบอกให้กูบุกสัตว์ไอ้แก๊งไหนที่เก่าไม่จริงถือว่าขอร้องให้หุบปากไปถามไอ้พวกแก๊งไหนที่เคยมาแพ้กันอุกอาจและแน่นอนของยังไม่ถึงก็เพราะว่าแก๊งกูสุดจัดและเพราะว่าแก๊งกูสุดจัดทำทรงกูหยุดใจแม้ต้องเสียเงินกองโตแต่พวกกูโปกูขุดไหมไอ้ที่มึงบอกว่าเจ๋งที่บอกว่าโตมันสุดไกลไม่ต้องรีบนะน้องๆพวกพี่พร้อมจะบุกใส่พวกมึงเตรียมแล้วศึกใหญ่โอเวอร์
ทันแล้วทันแล้ว โอ้
ปังก็มาดิสัตว์กูจะสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูจะสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
เออ
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
เฮียกูข้างกูบ้า สามเดือนกูไม่ลงดิเฮีย รู้จักโซนของสแลกเกอร์หรือเปล่า เฮียกูข้าง มันจะมีเทคสองต่อว่ะ เฮียโอ้แม่งยืนลูปกูเลย แม่งยืนลูปกูเลยเฮีย ไม่ยืนลูปเลย
ฮะ
ไม่ยืนลูปเลยอ่ะแบบลูปตัดทุกอย่าง
สัตว์พวกกูเด็กเดนเว้ยเฮีย คุย ฮ่าฮ่าพวกกูเด็กเด่นในแกงกูมึงจำไว้ถ้าเกิดมึงคล่องมากกูมีแต่หมัดให้ลองใช้ถึงแกงกูน้อยแต่เกินร้อยอยากลองไหมมึงก็ผิดจริงกูบอกเลยกูพร้อมไฟเลยให้มึงจำไว้พวกกูเด็กเด่นมาเตอร์ฟักไอ้พวกเด็กเวนพวกมึงเราบอกออกไปจากเกมแกงพวกมึงแต่ของมึงกูที่จัดเองและในปีนี้กูจะเป็นแชมป์ตามพวกกูฟูพวกกูนับกันแต่แบงค์มึงไม่เลยดีกูเห็นแต่แวนอย่ามาเทียบกูเพราะมึงยังคนละแรงมึงคนละแรงกันไงไอ้สัตว์เห็นมึงสงสัยกูจะตอบมึงด้วยหมัดถ้ายังเข้าใจให้นึงเข้ามาถิ่นกูแล้วตะโกนชื่อแก๊งกูว่าพวกกูเด็กเด่นไอ้สัตว์เอ้ยกูต่อยพวกมึงมาสามอะเพราะทูดีแม่งของจริงอยากรู้กี่ตีนะพวกมึงมาถามอะและพวกมึงก็ไม่ต้องเสือกมึงนีโม่แต่ว่ากูฉลามอะทางที่พวกมึงเดินมันยังวนลูปแต่ว่าทางของกูไอสัตว์แม่งตรง
เอาอะ เฮ้ย
กูจะได้มันมาไม่ใช่แค่เพียงพยายามมึงมีสิทธิ์ที่จะคิดแล้วก็ติดอยู่ในจิตเขามาวางพวกมึงดูกันกับตาตอนที่กูซิปมึงสลิปมึงคงคิดว่าตอนนี้อันธพาลพวกมึงคิดกันนานๆ
ขนาดเหี้ย
มาขายขำทีละคน
ตอนที่มึงคิดอยากจะดิ้นกันแล้วชาติพวกคนฟิตมึงไม่คิดอยากจะพลาดพวกมึงคงหลับสนิทถ้ากูคิดอยากจะฆ่ามึงอาจเป็นอามาพาตกูฟาดมึงเละเหมือนสัตว์ประหลาดกูใช้ชีวิตกับธรรมชาติเดี๋ยวกับกูกูกลัวมึงพลาดอ่ะไม่เอาดีกว่าเอาเวลาไปล่าแบงเทาดีกว่าไม่สนหรอกครับพวกดี
เฮ้ยกดผิด กูโลก อิ่มอ่ะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปกติ
แต่ปากเพราะกูไม่อยากจะคุย
โอ้แต่
แล้ว
เท่าไหร่
เราหมด
นะคะ
กับลูกอีห่า
เชิญ player ทุกท่านสามารถจอดรถเรี่ยราดได้เลยค่ะ
ปีศาจทำผู้บังขาดอากาศปากของมึงดับอนาถเพราะไม่ยอมหุบปากเลยโดนพวกกูกำลาบเหมือนกับมึงโดนคำสาปปากมึงให้ตายลงอ่ะและพวกกูจะไม่มีทางจนอ่ะต่างจากพวกมึงที่โดนทานบนอ่ะใช้ทั้งชีวิตเพื่อจะคิดทีละนิดโถยทิศมึงยังไม่ทานคนอ่ะทานคนอ่ะอยู่ในหัวกูมีแต่คำคมอ่ะที่มึงบอกกูเดนโถยหอกไอเวนเดี๋ยวมึงเจอกูทารุณอ่ะใช้คำศัพท์มาสลับเป็นกรแต่จากพวกมึงวัดเตี้ยแต่หลับแต่นอนพวกที่ดีแต่ปากของมึงขยะเป็นกองมึงไม่มีบทบาทอยู่ในฉากละครหรอกคุยดีแต่หอมหูปากไปคุยไม่ใช่จีจะทำซีบอกคุยกูปิดฉากและจับปิดเกมเพราะมึงเจอเด็กเดนแบบพวกกูจะ
โอ้โห ตายหนึ่ง มาดิตามมาดิ
เด็กในแกงกูจำไว้ถ้าเกิดมึงคล่องมากกูมีแต่หมัดให้ลองใช้ถึงแกงกูน้อยแต่เกินร้อยอยากลองไหมมึงก็ผิดจริงกูบอกเลยกูพร้อมไฟเลยให้มึงจำไว้พวกกูเด็กเด่นมาเตอร์ฟักไอ้พวกเด็กเวน
ซวย
ขายขำเก
พวกมึงเราบอกออกไปิจากเกมพวกมึงแต่ของมึงกูที่จัดเองและในปีนี้กูจะเป็นแชมป์ตามพวกกูพวกกูนับกันแต่แบงค์มึงไม่เลยดีกูเห็นแต่แวนอย่ามาเทียบกูเพราะมึงยังคนละแรงมึงคนละแรงกันไงไอ้สัตว์เห็นมึงสงสัยกูจะตอบมึงได้หมัดถ้ายังเข้าใจให้นึงเข้ามาถิ่นกูแล้วตะโกนชื่อแก๊งกูว่าพวกกูเด็กเด่นไอ้สัตว์
น พี่ พวกพี่ไปไหนหมดอ่ะ พี่ขายขำเกิน ACN โอ้โห ขายขำชิบหายเลยวะไอ้เหี้ย